พี่น้องสิมาตำส้มตำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิวันนี้จะมีมีเรื่องมาไหลมาเล่าให้ฟัง มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังพี่น้อง เวลาเราทำครัวเราเป็นพ่อครัวเนาะเราก็ทำอาหารแบบหลากหลาย ทีนี้มันก็หนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยรสชาติ ทีนี้ในการปฏิบัติบำเพ็ญทีนี้มันรสดีมันไม่มีพูดง่ายว่าญาติธรรมท่านเนี้ย ติดรสชาติ ติดอ่า ติดรสชาติอยู่นะครับผมยังยังแบบ เอ่อเขาเรียกว่า มันไม่แซ่บนะพี่น้องมันไม่แซ่บทีนี้พอไม่แซ่บนะแล้วเขาบอกอุ้ยไม่เห็นอร่อยเลยไม่เห็นอร่อยเลยไม่เห็นอร่อยเลย แล้วก็กินข้าวกันแบบห้องโถใหญ่ๆแล้วพูดไม่เห็นอร่อยเลยไม่เห็นอร่อยเลยไม่เห็นอร่อยเลย อืม ผงซุปมันไม่ได้ใส่เหรอไม่ได้ใส่ผงซุปเหรออะไรเหรอ ประมาณเนี้ย คือ งบประมาณก็บ่พอพี่น้อง อืม งบประมาณก็ไม่พอ แต่เราก็เลยใส่แบบ เราว่ารสชาติโอเคแล้ว อืม คนอื่นก็ว่ารสชาติโอเคแล้วแต่ท่านนี้ว่าไม่โอเค อืมพูดง่ายว่ามันขาดรสดีเจ แต่การที่พูดการกระทำแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่น่ารักเนาะต้องบอกว่างี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่เรื่องราวนั้นนะต้องขอบคุณเขา มันทำให้เราแบบ รู้ว่า เวลาเราจะพูดอะไรแบบเนี้ย ให้ไปกระซิบข้างๆ ไปพูดคุยว่าแบบส่วนตัวดีกว่า มันจะทำให้น่ารักมากขึ้นนะ เวลาประสานงานจะทำให้น่ารักมากขึ้นนะครับผม เพราะเพราะอะไรญาติธรรมอ่ะดูเราเป็นแบบอย่างด้วยนะ แล้วเขาก็ไม่ใช่แบบแบบ น้อยๆแล้วเป็นบิ๊กๆแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วการกระทำแบบนี้มันมันไม่โอเค ทีนี้แล้วทีนี้เอ่อเหมือนกับผมมาเป็นเมื่อก่อนก็เป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้างาน เวลาผมจะตำหนิลูกน้องลูกน้องก็ช่างเนี่ย ผมจะคุยส่วนตัว จะไม่มาตำหนิแบบต่อหน้าโดยผู้คนมันเป็นการ อย่าเขาเรียกว่าตำหนิต่อหน้าผู้คนมันเป็นการทำให้เสียหน้าซึ่งกันและกันได้นั้นเราต้องเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะประมาณนั้น ไม่งั้นมันก็จะ ดูไม่ดีอ่ะเราต้องเคารพซึ่งกันและกันนะเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้นะเราต้องมีเมตตาจิตแล้วก็การที่จะปกครองใครสักคนหนึ่งเราก็ต้อง ดูให้ดีใช่ไหมครับผมทีนี้ เขาทำแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบ อืม ไม่น่ารัก ทีนี้ก็ฝากฝากไว้ให้ทุกคนคิดนะ การกระทำเช่นนี้อย่าทำแล้วการที่เราไปไปไปปฏิบัติธรรมรสชาติโอเคไม่โอเค มันก็แค่หนึ่งมื้อคิดไว้อย่างนี้กลับมาถึงบ้าน เราอยากจะแซ่บจังนัวแบบไหนเราจะใส่ผงชูรสเยอะขนาดไหนคนจะลวกประมาณขนาดไหนก็แล้วแต่คุณให้คุณกลับไปกินกับบ้านเนาะเพราะว่านั้นมันคือส่วนรวมการปฏิบัติธรรมบำเพ็ญธรรม ยิ่งอยู่นานต้องเอาออกให้เยอะๆความมันจะได้ตัวมันจะได้เบา ไม่ใช่เอาเข้านะ ทุกวันนี้อยู่กันกันอะอยู่กันจริงๆเอาแต่ความนักเขาตัวเองความเบาไม่ได้อยู่ดอก อืมฝากไว้ให้คิดบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ตามส้มตำก่อนเข้าใจไหมกำลังจะกินส้มตำ